ทุกคนนะคะเราทำไม อันนี้ทำไมเราต้องใส่ตรงที่เป็นแบบปลอกแขนด้วยนะคะ เพราะว่า EP 2 มาแล้วนะคะ กับการเรียนแบบสัตว์ป่านะคะ อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ ทุกคน EP 2 อันนี้เราสเก็ตภาพไว้แล้วอยู่แล้วนะคะ นี่หน้ากากสุนัขจิ้งจอกน้องดูน่ารักนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองใส่แล้วก็ลองเล่นให้ดูนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วน่ารักไหม เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายทำใน การเล่นสุนัขจิ้งจอกกันเลยนะคะ
เข้าฝั่งนั้นแป๊บนึงนะ
ค่ะ นี่ตรงนี้ พร้อมแล้ว นี่โอ้โห เป็นยังไงคะ อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอก กระโดดมาเสร็จแล้วนะคะ แค่นิดเดียวเอง อันนี้เราเป็นสุนัขจิ้งจอกนะ
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำท่าให้ดูนะ มันจะแบบ เป็นมีท่าทางด้วยนะ อันนี้ปกตินะ อันนี้ปกตินะ อันนี้เดิน อันนี้กระโดด และอันนี้ก็เป็นนอนนะคะ ท่านอนอันนี้ อันนี้เป็นการเลียนแบบสัตว์ป่าสุนัขจิ้งจอกนะ เคยเห็นคนเขาทำสุนัขจิ้งจอกอยู่โคตรน่ารักเลย อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอ๊ะ อย่าลืมด้วยนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ